วันนี้ผมริโชคนำมาดู งานไม้นะครับ งานไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้ เป็นบ้านของพ่อหลวงคนหนึ่ง ใน หมู่บ้านกังหงใต้ ตัวนี้นี่แม่หลวงเขาก็บอกว่าพ่อหลวงคือผู้ใหญ่บ้านนะ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน เอามาทาสีนี่ให้ดู การออกแบบนะ โอ้ เข้าท่า เดี๋ยวผมถอยมาให้ดู นี่ เขาจะเอาไม้มาต่อเฉียงเฉียง แล้วก็1 2 3 4เป็น4 4 4ด้านนะ สวยดีใช้ได้ และส่วนตรง อันนี้ก็เป็นเก้าอี้คล้ายๆบ้าน อ้ายนึกหรือ พี่นึกที่ผมเคยพาไปดูนะ ตรง ด้านฐาน ของเก้าอี้นี่ก็เห็นว่าจ้างลงกลึงเขากลึงมานะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นไม้ฉำฉา หรือไม้จามจุรี นะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นเก้าอี้ ซึ่งทำมาจากรากไม้นะ ทาสีออกแดงๆส้มๆแดงๆ ส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของ ไม้จามจุรีที่ ทำโต๊ะนู้น หรือไม้ฉำฉานะครับ นี่ สำหรับคนชอบเฟอร์นิเจอร์งานไม้เห็นก็จะว้าวนะครับว้าว หรือแบบโอ้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประยุกต์ระหว่าง คานของบ้าน เสาของบ้านแล้วก็ เป็นช่วงล่างที่ยึดติดกับ เหล็ก นะครับเหล็ก ก็ให้ความรู้สึกที่ก็ดูดีไปอีกแบบนึงเนาะ เป็นให้แข็งแกร่ง นะคือเท่าที่ดูเขาก็จะชอบงานไม้ไม้นะ ไม้ไม้ อันนี้เป็นโต๊ะ นะครับ ด้านล่างก็จะออกแบบ เป็นฐานแบบ เขาก็มีการออกแบบดีไซน์ที่ หลากหลายรูปแบบเนาะ ส่วน เข้ามาดูตรงนี้ นี่เป็นเก้าอี้นะ ตรงนู้นเก้าอี้นู้นก็เป็นใช้ไม้แผ่นเลยทำเป็น เขาเรียกว่าค้ำยันตรงส่วนขา ส่วนอันนี้ก็เช่นกัน นะ ตรงที่เป็นค้ำยันก็เป็นแผ่นไม้เลย ตัดไม้เลยเป็นลำต้นของไม้ตัดเป็นแผ่นๆก็เข้าท่า ส่วนอันนี้ก็เป็นพนักพิงเก้าอี้ อันนี้จะมีการเจาะรู ตรงที่ตาไม้นะ เจาะรูออก แต่จริงๆถ้าไม่เจาะก็ได้เนาะ หรือว่าไม้มันเป็นรูอยู่แล้วนะครับ ข้างบนก็ทำเป็นแผ่นตีสองแผ่นเล็กๆ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นตาไม้เช่นกัน นี่ถ้าควักเป็นรูปหัวใจก็สวยดีนะ หมายถึงว่าตกแต่ง แต่บางอันอย่างอันนู้นก็มาเป็นแผ่นๆ ไม่ทำรู เพราะว่าไม่ใช่ตรงส่วนตาเป็นแผ่นแบบตัดตามยาวของลำต้นไม้ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ก็เป็นทรง ก็น่ารักนะ เป็นทรงที่น่ารักนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นของรอบวงของเขาเรียกว่าอะไร ลำต้นไม้อะ ตัดแนวขวาง ไม่ได้ตัดแนวยาว แล้วก็นำมาวางเป็นที่นั่ง ที่ก้นนั่งลง แล้วก็ที่พนักพิง แล้วก็นำมาเป็นขาเก้าอี้นะ ขาเก้าอี้ ส่วนตรงข้างล่าง เขาก็จะทำเป็น จะมีไม้ขวางยึดไว้นะ ที่รองนั่งที่ก้นหนึ่ง เป็นไม้แบบ เขาเรียกว่าไม้อะไร ไม่ใช่ เรียกว่าหน้าสามหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรียกว่าหน้าอะไรไม่แน่ใจ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นไม้ที่แบบซี่ๆยาวขึ้นไปไว้ยึดด้านพนักพิงนะ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูหน่อยหนึ่ง นี่นะ เป็นแผ่นเล็กๆนะ ยาวลงมาถึงด้านล่างยึดขึ้นไป เข้าใจทำด้านหลังนะ ก็เข้าใจออกแบบ โอ้ มีหลายแบบเลยเนาะ
มีหลายแบบ
ไอ้เตียงอย่างนี้เราจะเห็นบ่อยทั่วไป มีขายทั่วไปในงานต่างๆ ส่วนอันนี้บางอันก็ซื้อมาเนาะ
อันนี้
ไม่ได้ทำเอง
เอาหื้อมา
เพื่อนให้มา อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เก๋ไก๋ กิ๊บเก๋ เพื่อนให้ เป็นของขวัญจากเพื่อน เพื่อนแม่หลวงให้มา ก็เข้าท่า เหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าคว้านไม้ออกนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ข้างในจะเป็นโพรงๆ สวยดี สวยเยี่ยมเลย เข้าใจทำนะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนเป็นเจ้าของ นี่นะ ตรงนี้ก็โต๊ะไม้นะ ตัวนู้นก็โต๊ะไม้นะ บ้านนี้เขาชอบโต๊ะไม้ ชอบโต๊ะไม้นะครับ โดนเด็กแกล้งอยู่นะครับ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็โต๊ะไม้นะครับ โต๊ะไม้ ก็โต๊ะพวกเนี้ยนะ พ่อหลวงเนี่ย พ่อหลวงชื่ออะไร
พ่อหลวงคำตั๋น
พ่อหลวงคำตั๋น เป็นคนสร้างหมดเลย ใครสนใจมาจ้างได้นะครับ เบอร์โทรอะไรครับผม เบอร์โทรอะไรครับ
081
ครับผม
03
ครับ
49406
081 034 9406 ถูกต้องนะ
จ้ะ
พอดีว่าพ่อหลวงเขายังไม่ว่างนะครับ ก็ผมมาผิดเวลา ก็เลยพาดูแล้วก็แนะนำเบอร์โทร ใครสนใจที่ทุกตัวที่เห็นเนี่ย ยกเว้นเก้าอี้ตัวนู้นเนาะ ยกเว้นเก้าอี้ตัวนู้นนะ ก็ที่พ่อหลวงไม่ได้ทำนะครับผม